สวัสดีค่ะ คลิปเสียงที่ สิบเก้า นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็เป็นขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน เก้า นะคะ เป็นวันพฤหัสบดีที่ อ่า โรงเรียนอายุรเวชธำรง อายุรเวชวิทยาลัย สถานการแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่เราเรียนจบมาเขามีไหว้ครู เอ่อ ซึ่ง เอ่อ เราก็ปีนี้ อ่า น้อมจิตนึกถึงครูรุครูบาอาจารย์ที่บ้านนะคะ เป็น อ่า ปกติเขาจะมีธรรมเนียมว่าจบ ห้า ปีแล้วก็ครอบครูใช่ไหม เราก็ครอบไปแล้วเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็ อ่า ก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ไปอีกเลยละมั้ง หลังจากครอบครูแล้วอะค่ะ แต่ก็ เป็นวันที่ดีนะคะ วันนี้คือเราตื่นขึ้นมาเราแบบ เอ่อ ทำ to do list แล้วก็ มาแชร์แล้วกันเนาะ มาแชร์เขาบอกว่า คือตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็ยังไงล่ะ ก็จะแบบว่า แบบ นั่งสงบสงบแป๊บหนึ่งใช่ไหม ภาวนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ทีนี้เปิดโทรศัพท์ แล้วก็ไปเจอเขาพูดเรื่อง good routine นะคะ ที่ Neuroscientific Blueprint เขาได้แนะนำไว้อะค่ะ นะคะ ก็คือเป็นแบบพฤติกรรมที่ดีเนาะ หลังตื่นนอนตอนเช้าเขาบอกว่า สามสิบ นาทีแรกของวันนะคะ มันให้เราเปิด creative mode เออ ก็คือ ไม่เอา reactive mode เนาะ creative mode คือการที่เราอะ อ่า มีความคิดสร้างสรรค์ เราอาจจะตื่นขึ้นมาเราจดบันทึก เราเขียน เราแบบอยู่กับตัวเอง ไม่ใช่ reactive ก็คือไม่ใช่ว่ามานั่งเช็คแชท มานั่งเปิดเมล เช็คข่าว หรือว่าไถฟีด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใน สามสิบ นาทีแรกของวันเนาะ หลังจากนั้น สอง ชั่วโมงแรกของวันนะคะ งด multitasking เนาะ ไม่ใช่ว่า อ่า ฟังพอดแคสต์ไปด้วย แล้วก็แปรงฟันไปด้วย อาบน้ำไปด้วย อะไรด้วย คือให้เราโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเดียวให้อยู่กับตัวเองนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเราทำหลายอย่างทั้งวันอ่ะ มันจะสับสนวุ่นวายเยอะสิ่งไปทั้งวันเลย แต่ถ้าเรามีชั่วโมงที่เราได้โฟกัส ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งหนึ่งสิ่งเนี่ย สมาธิที่มันจดจ่อ มันก็จะทำให้เรามีพลังที่จะจดจ่อไปทั้งวันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น อ่า minimum viable win ไม่ต้อง to do list แล้วทำให้ได้ครบสิ่ง แต่ว่าให้ทำแค่สิ่งแรก prioritize สิ่งเดียวเท่านั้นพอว่าวันนี้จะทำอะไรเนาะ มันก็พอแล้วนะคะ ต่อไปก็คือ silent zone นะคะ บางคนเนี่ย เราก็เป็นบางช่วงเนาะ เหมือนจะต้องมีอะไรพอดแคสต์ฟังกรอกหูหรือเพลงกรอกหูอะอยู่กับความเงียบไม่ได้เนาะ อันนี้พยายามให้หาความสงบนะคะ ที่มันจะช่วยให้เราโล่งว่างค่ะ มันจะไม่ได้แบบ full of things แบบว่าทุกสรรพสิ่งเยอะเต็มไปหมดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วต่อไปก็คือให้เอามือถือไปไว้ไกลๆตาเลย เพราะว่าแค่สมอง คือแค่ดวงแค่ตาเราเนี่ยเห็นมือถือสมองมันก็จะทำงานแบบ active แล้วนะคะ อ่า เปิด airplane mode แล้วก็เอาไปไว้ให้ไกลหูไกลตาเลยเนาะ เออ แบบไม่ต้องเห็น ถ้าเห็นเนี่ยเราก็จะแบบเห็นมือถือก็นึกถึงแล้วว่ามันมี noti- notification อะไรขึ้นมา มันมีอะไรที่ต้องเช็คไหมอะ แล้วมันก็จะ run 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 เป็นความถี่แบบ ถี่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 อย่างเงี้ยนึกออกปะ ฉะนั้น อ่ะ เพื่อความโฟกัสนะคะ เอาไปให้ไกลหูไกลตาลืมไปเลยอย่างงี้นะ แล้วก็ให้ทำงานเป็นรอบสั้นๆนะคะ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาที แล้วก็พัก ห้าถึงสิบ นาทีเนาะ ไม่ใช่ว่าทำแบบ รากงอกโซโล่เลย เออ หกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ มันไม่ work อะนะคะ แล้วก็ให้ลอง เอ่อ ถ้าเกิดว่าเรายัง แบบไม่รู้เนาะว่าเราจะทุ่มเทกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรากล้าที่จะลองนะคะ กล้าที่จะลองเพื่อที่จะ match quality เพื่อเราดูว่า เฮ้ย แบบมันใช่สิ่งที่เป็นคุณภาพชีวิตเราจริงๆไหมนะคะ ให้กล้าลองเยอะๆ แล้วก็เลือกอย่างช้าๆ ได้อย่างมั่นใจ แล้วสุดท้ายเขาพูดเรื่องของ passion ว่าการที่เราเติบโตทุกครั้งที่ลงมือทำอะค่ะ มันอาจจะเป็น passion ก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นว่าต้องชอบก่อนชอบมากๆ แล้วถึงจะเริ่ม แต่ว่าคุณอาจจะเริ่มรักเมื่อเห็นว่าทำแล้วเนี่ยเราเติบโตขึ้นนะคะ real passion เนี่ยอาจจะไม่สนุกหรอก แต่ว่าทำแล้วมันจะไม่อยากหยุดเนาะ พอเราเห็นพัฒนาการของเราอะ พอเราก้าวหน้าเราเติบโตไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งอะค่ะ มันอาจจะกลายเป็น passion ของคุณก็ได้เนาะ ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราตื่นมาเมื่อเช้า แล้วเราก็มานั่งจดสิ่งนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำ checklist อยู่ดีแหละ เพราะว่าเราอะไม่ค่อยได้จดแบบเนี้ยนานแล้ว มีช่วงหนึ่งที่แต่ก่อนทำทุกวันเลย เอ่อ เหมือนกับเคยมีช่วงหนึ่งอะ อย่างน้อยอะต้องเขียนว่าจะทำอะไรเนี่ย เจ็ดสิ่งในวันนี้เนาะ ค่ะ แล้วเราทำให้ได้อย่างน้อยสามสิ่ง แต่วันนี้เราไม่กำหนดเลย นึกอะไรออกว่าควรทำก็จดออกมาก่อน แล้วก็ทำให้ได้อย่างน้อยแค่สิ่งเดียวก็พอแหละ ก็ถือว่าเป็น small win ของเราแหละ โอเค ค่ะ ทีนี้นอกจากเรื่องนี้เนาะที่บอกว่าตื่นมาตอนเช้าทำอะไรบ้างแล้ว เอ่อ เราก็จะมาบอกว่าวันนี้ มีไหว้ครูใช่ไหม เออ จริงๆอ่ะ เหมือนว่า เรากลายเป็นว่า พอมันไม่มีงานอ่ะ เราก็ควรจะไปอยู่หรอกไหว้ครูอ่ะ แต่ว่าเราก็อาศัยออนไลน์เอานะคะ เดี๋ยวนี้เราก็เปิดแล้วเราก็น้อมจิตกราบบรมครูเนาะ เพราะว่าพอเราเรียนเรื่องพลังงานเราก็เชื่อว่ามันถึงเนาะ จิตส่งถึงสมาธิถึงน้อมจิตน้อมใจแสดงกตกตัญญูตามุทิตาจิตกตัญญูกตเวทิตาถึงแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็น้อมครูรุมานะคะ แล้วสิ่งที่มันสะท้อนกับเราคือ อ่า เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม เราก็เพิ่งได้เริ่มบทบาทที่ไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เออ ทีเนี้ยเราก็มีลูกศิษย์อะค่ะ แอดไลน์มาเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า เออ สวัสดีค่ะ แบบเป็นลูกศิษย์นะคะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาแบบเหมือนชอบที่เราแชร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอะรู้สึกเลยว่าแบบ โอ๊ย การที่เราเคยเป็นผู้ที่ได้รับมาก่อน ที่เราเป็นลูกศิษย์มาก่อน อย่างวันเนี้ย เราก็เขียนแคปชั่นในแบบใน อ่า Facebook ที่แชร์ออนไลน์ ไหว้ครูออนไลน์ไปว่าศิษย์ได้ดีเพราะมีครูอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอ่ะเคยเป็นลูกศิษย์ที่ได้รับมา แล้วการที่เรามีโอกาสได้ถ่ายทอดต่ออ่ะ คือเราพูดตามตรงว่าเราอ่ะไม่ได้ถ่ายทอดความรู้เป๊ะๆ แต่เราอ่ะถ่ายทอด mindset แนวคิด inspiration เพราะว่าเราเคยได้ยินว่า good teacher teach great teacher อ้าวอะไรล่ะลืมเลยอะ good teacher teach ก็คือคุณครูที่ดีจะสอนใช่ไหมคะ อ๋อ great teacher inspire แต่ว่าคุณครูที่เยี่ยม เขาจะให้แรงบันดาลใจ แล้วทีเนี้ยเราอ่ะ ก็สารภาพไปตามตรงว่าเราไม่ได้ถนัดและชำนาญในวิชาที่สอน สิ่งที่เราถนัดอ่ะ เอ่อ มันไม่ได้อยู่ในรายวิชานี้ไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากลายเป็นเราสามารถที่จะ inspire mindset หรือแนวคิดบางอย่างที่เป็นประสบการณ์หรือเนื้อตัวของเราในการเยียวยารักษาได้ในการ healing ให้คนที่เขาสนใจด้านหัตถบำบัดด้าน อ่า healing พวกเนี้ยค่ะ ได้ด้วย เรารู้สึกภูมิใจมากเลย แล้วก็รู้สึกอิ่มใจแบบใจฟูเลยนะคะ แล้วก็เลยน้อมจิต เราโพสต์แคปชั่นว่าศิษย์ได้ดีเพราะมีครู แล้วเราเป็นศิษย์สารพัดครูก็เหมือนเป็นงูสารพัดพิษเนาะ แล้วก็ขอน้อม ก็ผ่านเสียงนี้เลยก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ศิษย์ก็ขอน้อมกราบบรมครู อ่า มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่สุด มีบรมครูหมอชีวกะโกมารภัจจ์ มีครูแพทย์แผนไทยประยุกต์อายุรเวชทุกๆท่าน แล้วก็ทุกๆสาย ฮีลลิ่ง การรักษาของลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาย Holistic Health สายเต๋า ชีเนนซัง สายชี่กง ไท่จี เอ่อ ครูรุครูบาอาจารย์เรกินะคะ แล้วก็พลังงานบำบัดทั้งหลายแหละที่ลูกได้เคยไปร่ำเรียนมาสรรพศาสตร์สรรพวิชา ก็ขอใช้โอกาสนี้ในวันพฤหัสนี้นะคะ ในการ อ่า แสดงกตัญญูกตเวทิตา กราบแสดงความเคารพนับถือครูรุครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยค่ะ โอเค มันดีอย่างนี้นี่เองที่จุดหนึ่งที่เราเคยได้รับแล้ว แล้วพอเราพอเราได้ให้ต่ออะ สุดท้ายอะมัน มันคือแบบ เราเป็นตัวกลางขององค์ความรู้ของมวลมนุษยชาติอะ เออ เราแบบเป็นผู้ที่แบบว่า เป็น เป็นท่อเปล่าๆ เป็นภาชนะที่รับและส่งต่อ แล้วสุดท้ายมันไม่ได้มีตัวตนของเราที่เข้าไป เอ่อ ที่เข้าไปเจือ มันก็จะทำให้สารของธรรมชาติอะค่ะ สารที่เราส่งต่อถึงกันเนี่ย มันเพียวอะ คือมันบริสุทธิ์ แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ ต่อไปอย่างเงี้ย เหมือนสมบัติผลัดกันชมอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นองค์ความรู้ที่ผลัดกันถ่ายทอด ให้ความหวัง ให้โอกาส ให้การพ้นทุกขเวทนาอะไรอย่างเงี้ย อืม รู้สึกดีค่ะ ก็โอเคมาบันทึก ไดอารี่ผ่านเสียงเอาไว้ณโอกาสนี้เนาะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ แปด เดือนแปด แล้ว ในสายพลังงานเป็นอะไรที่ทุกคนแบบเฝ้ารอเป็นแบบ Lion Gate เปิด เออ ก็ใคร นะคะมีโอกาสก็เข้าไปจอยกันนั่งสมาธิเพื่อการชำระล้างเพื่อการ manifest เพื่อการ ascension เพื่อการยกระดับหรือกระทั่งเพื่อสติสมาธิปัญญาของคุณ เองนะคะ ก็เพราะว่าเลขแปดมันเป็นเลขแบบวังวน infinity เนาะ แล้วทางออกมันอยู่ตรงกลางระหว่างที่ ไอ้กลมๆสองกลมตัดกันนั่นแหละ อืม เพราะฉะนั้นก็ขอ ขอเอาใจช่วยให้ทุกๆคนทุกๆดวงจิต นะคะ เพื่อนๆผ่าน พ้น อ่า ช่วงที่พลังงานเนี่ยกำลังยกระดับไปได้นะคะ อย่างราบรื่นเรียบร้อยดีที่สุด แล้วหาจุด balance ตรงกลางที่เป็นทางออกของทุกๆคำตอบที่คุณกำลังเผชิญอยู่ได้พบ นะคะ อย่างเหมาะสมสมดุลนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ